สวัสดีครับเป็นรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ประจำคืนวันอังคารที่ 2 สิงหาคม 2565 ครับ ค่ำคืนนี้ผมก็อยากจะทำข่าวแรงทวิตเตอร์นะครับซึ่ง ผมก็ไม่ได้รายงาน ข่าวสารไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ให้แฟนรายการมาหลายวันเพราะว่า ติดภารกิจเดินทางในต่างจังหวัดนะครับ ก็ ผมจะขอพาไปดูข่าวแรงทวิตเตอร์ที่เป็นเรื่องร้อนแรงมาก เป็นกระแสบนทวิตเตอร์ ไปติดตามกันครับว่า เป็นเรื่องอะไรครับเรื่องนี้เป็นกระแสหลายวันแล้วนะครับก็คือแฮชแท็ก มื้อที่สุขที่สุดนะครับ มื้อที่สุขที่สุดก็เป็นเรื่องของโฆษณา ที่ นักโฆษณาทำ มีประชาชนติดน้ำท่วมแล้วก็บอกว่าเป็นมื้อที่สุขที่สุด เดี๋ยวต้องมาดูตรงนี้ เดี๋ยวต้องเริ่มยังไงดี ผมจะเริ่มยังไงดีตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่ฮะมีความสุขที่สุดกินข้าวบนหลังคานี่แฮชแท็ก มื้อที่สุขที่สุดนี่ฮะ
ความหวังกำลังใจยังคงถูกส่งออกไปบรรเทาทุกข์บำรุงสุขเสมอมา เราคนไทยได้รับพระราชทานมากกว่าของในถุง น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
นี่นะครับแฟนรายการครับเนี่ยก็เลยเป็น แฮชแท็ก มื้อที่มีความสุขที่สุดนะครับ มื้อที่มีความสุขที่สุดอันนี้อะไร ชีวิตจริงไม่เหมือนหนังในโฆษณาเอาเรามาดูนี้ดีกว่านะครับ มาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ มื้อที่มีความสุขบางคนกับ มื้อที่ธรรมดาที่สุดของบางคนเนี่ยฮะ ซึ่งในความเป็นจริงเขาบอกว่าใคร ที่ประชาชนน้ำท่วมติดอยู่บนหลังคานี่มัน คงจะไม่มีความสุขนะครับ มื้อของคนข้างล่าง มื้อของคนข้างบน นะมีความสุขก็ได้นะฮะ อันนี้อะไร โดยพระบารมีอาจารย์ใหญ่อันบัสเพอร์ซิวาล มื้อที่มีความสุขที่สุดนะครับ มูดนี้เลยปะ มื้อที่สุขที่สุด โอ้โห คนรีทวีตไป 45,000 นะครับ คนรีทวีตไป 45,000 นึกถึงหมาข้างถนนเราให้อาหาร แต่ไม่ได้อยากเลี้ยงมันจริงๆ นี่ฮะ มื้อที่สุขที่สุด กลายเป็นแฮชแท็กนี่ฮะ อันนี้คุณกายบอกว่าแดกข้าวก็ว่าเอี้ยแล้วแต่ยิ่งกว่า ชาวนาเอาหาอะไรมายั่งยืน นอกจากแก่ตาย ไปกับความทุกข์ของผู้มรึงที่ออกกฎหมายมาบีบรัดคนอาชีพ ที่เป็นสันหลังของชาติให้เหน็ดเหนื่อยจนต้องหอบมาเรียกร้อง มรึง ถึงที่มื้อสุขที่สุด สุขที่สุดอิ่มเลย โอ้โห นี่ฮะ มื้อสุขที่สุดเนี่ย 3 วันก่อนนะครับ มื้อที่สุขที่สุด มื้อที่สุขที่สุด มื้อที่คุณคมเคียวบอกว่ามื้อแฮชแท็กมื้อสุขที่สุด ต้องเป็น คนแบบไหนนะ ถึงจะโรแมนติไซด์ความทุกข์ แบบนี้ได้เพียงเพื่อต้องการอวยคนคนเดียว ผู้ประสบภัยต้องลำบากขนาดไหน เรื่องห้องน้ำห้องท่า ไหนจะสัตว์ มีพิษต่างๆ งูตะขาบเอย ไหนจะโรคที่มากับน้ำ เอี้ย ของการเพาะประกันด้า ที่เคยมีมา อันนี้มื้อที่สุขที่สุดครับ อดข้าวมาแล้ว 170 มื้อ 112 2-3 วันก่อนนะ 4 วันก่อนมื้อสุขที่สุดบ้านเราเคยน้ำท่วม ถึงชั้น2พ่อน้ำตาไหลจนกินข้าวไม่ลง เพราะลงต้นกล้ายางไปรวมเกือบ 20 ไร่ น้ำท่วมเป็นอาทิตย์ไม่มีมื้อไหนที่มีความสุขเลย คนคิดโฆษณา คง โตมาอย่างดีจนไม่เห็นปัจจัยพื้นฐานที่มนุษย์ควรได้รับ การดูแลไม่ใช่นักบุญที่อวยเจ้า คุณไมมินบอกว่าเกิดมา23ปีนี่คือโฆษณาที่แย่ที่สุด น้ำท่วมไม่ติดบนหลังคาได้รับถุงยังชีพพระราชทานกินข้าวใบตอง บอกมื้อที่สุดที่สุด นายทุนผูกขาดก็อวยเจ้ากดหัวคนไทยต่อไป อันนี้อะไรดูสิ ชีวิตจริงไม่เหมือนในโฆษณา
ลุงทำได้ปะ ผมร้อนอ่ะ
กูบอกมึงแล้ว ว่าอย่าเอาชาวนาจริงๆมาเล่น มึงดื้อไง
เพราะชีวิตจริง ไม่ได้สวยงามเหมือนในหนังโฆษณาหรอกครับ เพราะความจริง มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด จนยิ้มไม่ออก ผืนนาสีเขียวในโฆษณาที่ดูอุดมสมบูรณ์
พี่ว่าสีเขียวมันยังไม่สดว่ะ
คือการตกแต่งสี ให้กลบคราบน้ำตาของพี่น้องเกษตรกร ที่ต้องกู้มาลงทุนทำนา
สวัสดีค่ะ จำนองที่ดินเหรอคะ
และโชคชะตา ถูกแขวนไว้กับน้ำ ดิน และโรงสี
นี่ครับของจริงเลยฮะของจริง ของจริงนะครับ มื้อที่สุขที่สุดพนงปชต ประสบภัยไม่มีทางมีความสุขเอามาทำคอนเทนต์ใดๆหายนะที่ไร้ความสุข The Matter นะครับวัยรุ่นสหรัฐพาสุนัข หนีน้ำท่วมครั้งใหญ่เพื่อรอความช่วยเหลือ บนหลังคา มื้อที่สุขที่สุด ประยุทธ์ อันนี้แหละแจก PG PNG อันนี้ไฟล์นะ มื้อที่สุขที่สุด อันนี้มีอะไรบ้างครับมี ข้าวปลากระป๋อง มะเขือ เซฟไว้หน่อยดีกว่า อันนี้อะไรความจริง ที่ไม่มีใครปิดบัง อันนี้เหมือนพวกไข่แมวเลยนะ น้ำตาไหลแล้วมีคนแหกปากให้ยิ้ม ขำดี โอเคอันนี้นะครับ คุณเอิร์ธออสการ์ในความเป็นจริงเวลาน้ำท่วมมิดหลังคาไม่มี ชาวบ้านคนไหนทำท่าริกรีมีความสุขเลยสักคน ที่สามารถ romanticize ความทุกข์ว่าเป็นความสุข ในสมองและจิตใจคงไม่ปกตินี่ฮะ ใช่ไม่มีใครหรอกโอ้โหนี่ฮะ ต้องดูว่าใครเป็นคนคิดโฆษณานะ ขนาดน้องหมายังหนี ตายไปอยู่บนหลังคามันเห็นเรือผ่านมายังคางหงิงๆขอความช่วยเหลือ บางตัวก็ว่ายน้ำหาเลยดูฉลาดกว่าสองพ่อ ลูกในโฆษณานั้นอีก อันนี้มื้อที่มีความสุขต้องแย่งกันอ๋อแย่งน้ำส้มจำได้ แย่งน้ำส้ม
นู่นไงจะไปเล่นคามือ หนูแย่งไปให้เขา นู่นไงจะไปเล่นคามือ
3 วันที่แล้วคนกรุงเทพแค่ฝนตกรองเท้าแตะเปียกน้ำก็ด่าชัชชาติแล้ว แต่ทำโฆษณาชวนเชื่อคนบ้านนอกน้ำท่วมมิดหลังคา มีความสุขที่สุด ม่อนผู้มีพระคุณ คุณมี24 มีนา มาส่งถุงขนาดนี้ก็ช่วยพากลับไปเถอะ อันนี้อะไรอ่ะ ตั้งฮกกี่บะหมี่อร่อยที่สุดในตอนนี้อันนี้ก็เป็นเขาบอกว่าที่หมอเหรียญทองอะไรมีกระแสนะ แม้ไม่มีเครื่องยนต์ก็มีความสุขที่สุดนี่ฮะ ประยุทธ์จันทร์โอชา เนี่ยที่เป็น หมอเหรียญทองเนี่ย ผมก็ยอมรับนะครับไม่ค่อยได้ตามข่าว ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา แต่รู้ว่ามีร้านบะหมี่เนี่ยตั้งฮกกี่บะหมี่กวางตุ้งเนี่ย หมอเหรียญทองเอามาออกอาวุธใส่อะก็ดูไปรวดเดียวไปพร้อมกันเลยนะครับ สรุปกลุ่มคนที่อ้างรักชาติอันนี้ต้องคุณกูไม่รู้กูแมว สรุปคนที่อ้างรักชาติและมักจะเอาคำว่าชาติไว้กับตัวเองเก่งแต่ลาซาด้าและบะหมี่ พม่าล้ำน่านฟ้ายิงรถประชาชนยังเงียบกริบ หมอเหรียญทองว่าไง เพื่อกรุณาทราบทั่วกัน ว่าเจ้าของร้านตั้งฮกกี่บะหมี่กวางตุ้งเป็นแนวร่วมอริยศัตรู โพสต์ข้อความสาธารณะหลายครั้งหลายคราบอกถึงการต่อต้านสถาบันกษัตริย์ ร้านบะหมี่แห่งนี้อยู่ที่ไหนกันโปรดรวมพลังต่อต้านถึงที่สุด ผมขอ จิตอาสาปกป้อง สถาบัน พระมหากษัตริย์ ที่เป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรได้โปรดตรวจสอบร้าน ตั้งฮกกี่บะหมี่กวางตุ้ง ว่ามีเงินได้ที่แท้จริงจากการขาย ที่ใช้ในการสำแดงภาษีถูกต้องหรือไม่ หากว่ามีการ สำแดงเท็จได้โปรดดำเนินการตามกฎหมาย และให้มีผลย้อนหลังด้วย และขอความกรุณาเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ที่ร้านตั้งอยู่ได้โปรดตรวจสอบว่าร้านตั้งฮกกี่บะหมี่กวางตุ้งมีการกระทำความผิด ชำระภาษีโรงเรือนถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ไม่ถูกต้องขอดำเนินการตามกฎหมายจึง เรียนมาเพื่อโปรดพลังต่อต้านอย่างถึงที่สุดพลตรีเหรียญทองแน่นหนาหัวโจก พลังแผ่นดิน มื้อที่สุขที่สุด มื้อที่สุขที่สุด แฉกลางไลฟ์แม่ค้าฟ้องผู้ว่าชัชชาติถูกเทศกิจเก็บเงินไร้บิล มื้อที่สุขที่สุด คือไม่รู้ว่าคนทำโฆษณาคิดอะไรอยู่แต่ชีวิตไม่เหมือนโฆษณาครับ มันจะมีที่ไหนคน น้ำท่วมแล้วยังไม่นั่งกินข้าวสุขที่สุด หาแดกเองค่ะสุขทุกมื้อมื้อสุขที่สุด มีคนช่วย PR ต้องลองไปกิน อ๋อ อ๋อนี่ฮะมาเจอละ ก็คือเป็นโฆษณา ของบุญรอดเบเวอรี่บริษัทในเครือ พระราชทานมากกว่าของในถุงเนื่องใน วันโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา พระสมเด็จเจ้าอยู่28กรกฎาคม2565อ๋อ เป็นโฆษณาจากบุญรอดนี่ บุญรอดเบเวอรี่ อ๋อนี่ฮะสิงห์คอร์ปอเรชั่น วีดีทัศน์เฉลิมพระเกียรติ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดมากกว่าของในถุง อ๋ออยู่ตรงนี้รู้ละโอ้โห จากกระแสตรงนี้โอ้โหคนรีทวิตไปแสนกว่าครับแฟนรายการ เดี๋ยว เราจะดูยังไงเนี่ย คนรีทวีตไปแสนกว่าเดี๋ยว โอ้โหแสนจริงๆนะ โอ้คุณแก้วขอติดตามหน่อย ทีแรกรู้สึกตังหงิดตังหงิด นาทีชีวิต เดี๋ยวผมจะต้องค้นไปเดี๋ยว สิงห์คอร์ปอเรชั่นคงจะมีอยู่ครับเดี๋ยวลองดูก็ได้
อาจารย์พีท
เดี๋ยวลองดูก็ได้ฮะดูของจริงไปเลย สิงห์ คอร์ปอเรชั่นเจอละ อ๋อนี่ไงล่ะเจอแล้วนี่ไง นี่คือต้นครับนี่คือต้น ถูกใจเลยนี่ไงวีดีทัศน์
ความหวังกำลังใจยังคงถูกส่งออกไปบรรเทาทุกข์บำรุงสุขเสมอมา เราคนไทยได้รับพระราชทานมากกว่าของในถุง น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
อ๋อ นี่ไงครับ มากกว่าของในถุง โอเค โอเค ผมเจอละ อ๋อ มาจากตรงนี้ครับ ก็เลยกลายเป็น มื้อที่สุขที่สุดนะครับ มื้อที่สุขที่สุดก็กลายเป็นแฮชแท็กเลย อาจารย์ประวินแจมเข้ามาเลยที่ตลกร้ายสุดคือขณะที่สิงห์ บริษัทสิงห์ปล่อยคลิปความสุขของการกินอาหารบนหลังคา เมื่อยามน้ำท่วมผู้บริหารสิงห์กินหรูอยู่ บนคฤหาสน์พันล้าน มีคนถามว่า ถามจริงสุขลงเหรอ สภาพแบบนี้เอาดีตอนน้ำท่วมปี 54 ยังด่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์กันชิบหายวายวอดอยู่เลย มื้อที่สุขที่สุด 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 โอ้โห อันนี้ของจริง
ชีวิต ถามมาได้ยังไงว่าอยู่ยังไง ไม่เดือดร้อนอะไรเลยมั้ง ชีวิต ถามมาได้ยังไงว่าอยู่ยังไง ไม่เดือดร้อนอะไรเลยมั้ง ชีวิต ถามมาได้ยังไงว่าอยู่ยังไง ไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อนอะไรเลย
อันนี้ก็ ป่าเทพก็เข้ามาแจมเลย ทักษิณมื้อที่สุขที่สุด โอ้อันนี้งูเหลือมกินเลยครับ มื้อละ800กินทิ้งขว้างสร้างผังก็หมุนร้านไม่เข้าประชุม เด็กๆเฮขึ้นค่าอาหารกลางวันเป็น21 บาทจากเดิม20 บาท งบเข้าสสมื้อละ861 บาท ไม้พานุพงศ์ก็เข้ามาแจมครับ ความสุขไหมละมึง น้ำท่วมมิดบ้านนั่งกินข้าวบนหลังคาบอกความสุขโธ่ ครีเอทีฟคิดได้ยังไง นี่ฮะดราม่าสนั่นโลก ออนไลน์มีจริงซะที่ไหน นี่ฮะ ข้าวฟรี มิดหลังคา เราดูแบบติดอันดับขึ้นไปเลยดีกว่าครับนี่ เนี่ยบะหมี่ ตั้งฮกกี่นี่ก็น่าสนใจมากนะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูฮะ อันนี้มื้อที่สุขที่สุด จอห์นนี่เฮล สามกีบจะแบนคุณไม่ได้ ถ้าธุรกิจเจ๊งอยู่มีตั้งฮกกี่มาละ นี่เจอละ ตั้งฮกกี่ครับ นี่ไง วิโรจน์ลักขณาอดิศรครับ ตั้งฮกกี่คือร้านที่ผมต้องไปกิน ตั้งฮกกี่ อยู่แถวโชคชัย4ในเพจไม่ขายบะหมี่ เอาแต่ด่ารัฐบาลอ๋อเนี่ยเหรอ บะหมี่อริราชศัตรูตอบโต้แล้วครับ ตั้งฮกกี่บะหมี่กวางตุ้งฉันจะ ไม่ move on ไม่สนใจคุมเหรียญแล้วนะแต่ขอบอกว่า ใครที่เอาไปด่าเสียหายก็คิดให้ดีคุณนายบอกฟ้องให้ฉัน แถมเอาเงินไปเล่นนี่ คุณวีรวรรณช่อง Voice tv คุณหมอไปเอาข้อมูลในมือถือคนอื่นมาได้ยังไง อุ้ย ทำไมหมอเหรียญทองด่าแรงจัง หมอเหรียญทองไอ้กุ้ย บะหมี่ส้นตีนขยะกวางตุ้งที่จะรอฟ้องแล้วดำเนินคดีผม โปรดรับรู้ไว้ด้วย ผมเจอมาเยอะทั้งกุ้ยข้างประชาธิปไตยกุ้ยหลักสี่ มีอำนาจกลางครับบ้านเมืองผมยังไม่สนดังนั้นแค่ไอ้กุ้ยบะหมี่ ส้นตีนสามกีบขยะกวางตุ้งอย่างคุณ ผมไม่ยี่หละหรอกเมื่อคุณฟ้องร้องเมื่อไหร่ผมก็จะให้ศาลมีคำสั่งไปยังกองปราบ การกระทำความผิดทางเทคโนโลยี เพื่อขอให้สืบพยานทางเทคโนโลยีสารสนเทศในระบบมือถือคอมพิวเตอร์ของคุณด้วยผมจะฟ้องกลับในหลายคดี แล้วคุณจะรู้ว่าเจ้าของบะหมี่อย่างคุณมันก็แค่บะหมี่กุ้ยหมูสับขยะแผ่นดิน โอ้ หมอเหรียญทองทำไมดุดันอย่างนั้น เท่านั้นนะผมไม่ใช่หมอธรรมดาทั่วไปหรอกไม่เชื่อไปถามอดีตผู้พิพากษา ศาลฎีกาสามกีบที่เพิ่งถูกปลดไม่กี่วัน ก็ดูข้อมูลสารสนเทศยังอยู่ในกำมือผมด้วย พลตรีวลาดิเมียร์ปูตินวลาดิเมียร์ปูทอง หัวโจก พลังแผ่นดิน31 กรกฎาคม 19.44 โอ้โหมันชิบเป่งเลยหมอเหรียญทอง อะไรกันนี้อะไรกันจ๊ะ ทำไมดุเดือด แล้วบะหมี่ตั้งฮกกี่เขาไปโดนอีท่าไหนอะ ก็น่ากินอยู่นะ มาแล้วจ้าตั้งฮกกี่อ่ะ อันนี้ตั้งฮกกี่เป็นกระแสเลยนะ อยากให้ร้านตั้งฮกกี่ทำเมนูบะหมี่กุ้ย หมูสับขยะแผ่นดินอยากกินครับ มีคนไปอุดหนุนเยอะเลยนะเนี่ย เป็ดน่องดีงาม ไรเดอร์รอกันเพียบมีวิดีโออะไรไหมสอช สชอผนึกหมอเหรียญทองสั่ง สอบลุยร้านบะหมี่กวางตุ้ง พวกสามกีบจะแบนคุณไม่ได้อ่ะ เอ้ย เดี๋ยว ตั้ง เดี๋ยวโทษนะครับแฟนรายการ ตั้ง เอ้า ตั้ง นี่ตั้งฮกกี่เจอละ คุณวิโรจน์4 ชั่วโมงที่แล้ว ยี่รังเกียจตั้งฮกกี่ไม่กินจ้า ตั้งฮกกี่ เกี๊ยวทรงเครื่องสูสุดๆแหมก็น่ากินนะร้านนี้ การล่าแม่มดควรหมดไป เดี๋ยว ตั้งฮกกี่บะหมี่กวางตุ้ง เดี๋ยวปังบ้าบอทำตัวไม่ถูก นั่นคือภัยความมั่นคง แล้วก็ไรเดอร์เพียบเลยอ่ะ หมอที่ด่าตั้งฮกกี่ด่าเสร็จแล้วไปด่าเทพโพงามต่อเพื่อจะแจกขนมเปี๊ยะจะได้ขายดีแบบบะหมี่กวางตุ้ง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแฟนรายการครับขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษ ขอบคุณทุกความเห็นที่ผมได้อ่านด้วยนะครับทั้งใน แฮชแท็ก ตั้งฮกกี่แล้วก็ แฮชแท็ก มื้อที่มีความสุขครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ บันทึกไว้นะครับอังคาร 2 สิงหาคม 2565 21:13 น.ผมชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ